สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ห้า ข้อคิดดีๆ เตือนสติ เตือนใจให้รักตัวเองมากๆนะคะ บอกว่าการมีชีวิตนั้นสั้นและผันผวนกว่าที่เราคิด ใครจะรู้ว่าพรุ่งนี้จะเจออะไร เพราะฉะนั้นการตั้งอยู่บนความไม่ประมาทจึงเป็นสิ่งที่ต้องนำมาเตือนสติ เตือนใจตัวเองเสมอ อย่าต้องมานั่งเสียดายกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ทั้งที่มันผ่านเข้ามาในให้เราจับแล้วแท้ๆ ขอโทษนะคะ ทั้งที่มันผ่านเข้ามาให้เราจับแล้วแท้ๆ รักตัวเองให้มากๆ เติมเต็มให้ตัวเองเสมอ เพราะไม่มีใครจะทนอยู่กับความทุกข์ หรือร่วมกับความสุข ร่วมกับความทุกข์ของตัวเองได้มากเท่ากับตัวเราเองหรอกนะคะ ในเมื่อความสุข ความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล อยู่ที่ตัวเรากำหนดเอง ลองมาดูข้อคิดเตือนสติและเตือนใจตัวเองดูไหมว่า วันนี้รักตัวเองมากพอหรือยังนะคะ เขาบอกว่าดูแลร่างกายให้เหมือนว่าต้องพึ่งพามันไปอีกหนึ่งร้อยปี การใช้ร่างกายเปลืองโดยเฉพาะการอย่างทำงานหนักไม่ได้คุ้มค่าเลย เมื่อเทียบกับผลเสียที่ได้ หลายคนมองว่ายิ่งหาเงินได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขเท่านั้น เป็นเรื่องจริงแค่ครึ่งเดียว เพราะถ้าไม่ทนุถนอมร่างกายเลย ไม่ตายไว ไม่ตายไวก็อยู่อย่างทรมานเมื่อแก่ชรา อย่าลืมว่ายิ่งอายุมากสภาพร่างกายยิ่งเสื่อมถอย ต่อให้หาเงินได้มาก แต่ต้องหมดไปกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรือทนทุกข์ทรมาน อยู่กับร่างกายที่ไม่สมประกอบ จะมีความสุขได้จริงๆหรือ นะคะ ต่อมาเขาบอกว่า เที่ยวให้มากที่สุดก่อนที่ตัวเองจะไม่หรือจะไปไม่ไหวนะคะ การออกไปเที่ยวเป็นการแสวงหาทั้งประสบการณ์และความสุข นั้นถือเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว ถ้ายังมีโอกาสได้เที่ยว ปัจจัยอื่นๆยังเอื้อให้เที่ยวได้เช่น มีเวลา มีเงิน และอายุอานามยังไหว อยากไปเที่ยวไหนจงรีบไปเที่ยวซะ อย่าคิดว่าเอาไว้รอไปตอนที่หมดภาระแล้วในวัยเกษียณ ตอนนั้นมันไม่สนุกหรอก ร่างกายไม่ได้เอื้อให้ไปไหนมาไหนไกลๆ ที่สำคัญ อาจไม่ได้อยู่นานมาก พอจะได้เที่ยวในวัยนั้นด้วยนะคะ ต่อมาก็บอกว่าเวลาและโอกาสเป็นของมีค่า อย่ากล้าปฏิเสธ ก็หมายถึงว่ารู้รู้ใช่ไหมว่าเวลาและโอกาสเนี่ยนะคะดีๆอ่ะไม่ได้มีเข้ามาหาเราได้ทุกวัน อย่าคิดว่าเดี๋ยวก่อนไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ เราอาจจะไม่ได้สัมผัสโอกาสนั้นอีกเลย พอหมดโอกาสไปก็จะมานั่งฟูมฟายเสียใจเสียเวลาอีก ฉะนั้นอะไร <coughs> ขอโทษนะคะ ฉะนั้นอะไรที่คิดว่าสำคัญมีค่าหรือพลาดไม่ได้ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไป จงตอบรับทุกโอกาสที่เข้ามา จะมากจะน้อยไม่สำคัญ <coughs> สำคัญแค่ว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดวนให้ ในหัวว่ารู้งี้ตอนนั้นจะทำอะไรประมาณนั้นนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ต่อมาก็บอกว่าอยากบอกอะไรใครก็พูดไปเลย จากข้อที่ผ่านมาเวลาและโอกาสเป็นสิ่งที่มีค่า มีมาแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือไป เพราะฉะนั้นอะไรที่พูดได้ทำได้ณเวลาณโอกาสนั้นก็ทำซะ เราไม่มีทางรู้ได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน ถ้ามัวแต่ประวิงเวลา ไม่เราก็เขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้ คนเรามีโอกาสแสดงความรู้สึกที่แท้จริง และอีกฝ่ายก็สามารถรับรู้ได้จริงๆ เฉพาะแค่ตอนมีลมหายใจอยู่เท่านั้นนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าอีกข้อหนึ่ง เลือกคู่ชีวิตอย่างรอบคอบและระมัดระวังนะคะ เขาบอกว่าน่าจะเคยได้ยินภาษาชาวบ้านพูดกันมาบ้างว่ามีผัวเมียผิดคิดจนตัวตาย อดีตคู่ชีวิตหลายๆคู่ พิสูจน์มาแล้วว่าเป็นเรื่องจริง อย่ารีบร้อนที่จะแต่งงาน หรือใช้ชีวิตคู่กับใครไปกัน ไปตลอดชีวิต โดยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจให้รอบคอบ หรือระมัดระวังมากพอ อย่าให้ความลุ่มหลงมาบังความเป็นจริง อย่าลดสเปคเพียงเพราะอยากมีแฟน อย่ากลับไปหาแฟนเก่าเพราะเหงา อย่าทำร้ายตัวเองให้เหนื่อยหนักกว่าเดิม เพราะคนที่ไม่ได้คิดจะสนับสนุนกันและกันนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เรื่องคู่ชีวิตเนี่ยนะคะ หรือไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องคิดอย่างมีสตินะคะ ทุกข้อที่จินอ่านมาเนี้ยนะคะ เพื่อนๆลองทบทวนกันดูนะคะ ทุกๆคนจินคิดว่าถ้าไม่ว่าเราทำอะไรนะคะ เรามีสตินะคะ คิดไตร่ตรองมีปัญญาคิดก่อนที่จะทำนะคะ จินว่าไม่ว่าจะผิดพลาดไปมันก็จะจากหนักก็เป็นเบานะคะ หรือถ้าเราทำประสบความสำเร็จเราก็จะภูมิใจตัวเอง เพราะเรามีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้จินก็นำมาเตือนใจเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ